จังหวัดลพบุรีสืบสานงานประเพณีกำฟ้า ชาวไทยพวนบ้านถนนใหญ่ที่มีมายาวนานกว่า สองร้อย ปี ที่ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนไทยพวนบ้านถนนใหญ่ภายในวัดถนนใหญ่อำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีนายประยูร ศิริวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยนายรัฐพลธุรพันธ์นายอำเภอเมืองลพบุรีนายรัชพลเกียรติวินัยสกุลนายกเทศมนตรีตำบลถนนใหญ่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันเปิดงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีกำฟ้าชาติพันธุ์ไทยพวนบ้านถนนใหญ่ซึ่งสภาวัฒนธรรมเทศบาลตำบลถนนใหญ่ได้ร่วมกันจัดขึ้นเพื่ออนุรักษ์และเผยแพร่ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมวิถีชีวิตและภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวไทยพวนและกลุ่มชาติพันธุ์ของจังหวัดลพบุรีซึ่งมีอัตลักษณ์เฉพาะแตกต่างกันไปตลอดจนเพื่อเป็นการสักการะบูชาและรำลึกถึงบรรพบุรุษของชาวไทยพวนสร้างความสามัคคีพร้อมเพรียงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในชาติพันธุ์และส่งเสริมการศึกษาเรียนรู้ทางวัฒนธรรมโดยสอดแทรกความรู้ในการอนุรักษ์ศิลปะพื้นบ้านภาษาท้องถิ่นผลิตภัณฑ์พื้นบ้านและสร้างขวัญกำลังใจโดยมีความเชื่อและศรัทธาในพิธีกรรมบูชาฟ้าซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของเกษตรกรในสมัยอดีตกาลที่มีมายาวนานกว่า สองร้อย ปีสำหรับการจัดงานดังกล่าวนะครับถือเป็นงานใหญ่ประจำปีเป็นการรวมกลุ่มชาติพันธุ์ไทยพวนบ้านถนนใหญ่ซึ่งมีอัตลักษณ์เฉพาะกลุ่มที่มีความโดดเด่นทั้งภาษาพูดวัฒนธรรมการกินอาหารมีอาหารพื้นบ้านหลากหลายวัฒนธรรมการแต่งกายซึ่งจะทอผ้าใช้เองและมีความแตกต่างกันไปซึ่งงานดังกล่าวนะครับจัดต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่นช่วยสืบสานศิลปะพื้นบ้านและภาษาท้องถิ่นสู่เยาวชนคนรุ่นหลังภายในงานมีกิจกรรมประกอบไปด้วยการแสดงศิลปะวัฒนธรรมการรำลพบุรีของเยาวชนลูกหลานไทยพวนการแสดงเพลงและดนตรีชาติพันธุ์การรำวงพื้นบ้านชาติพันธุ์ไทยพวนรวมถึงไฮไลท์ของงานก็คือการแสดงจินตนาการประกอบแสงสีเสียงและสื่อผสมจากชุมชนไทยพวนถนนใหญ่ในชื่อชุดตุ้มโฮมวิถีประเพณีไทยพวนถนนเย่อในการบูชาฟ้าเคารพฟ้าเพื่อดลบันดาลให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลซึ่งก่อนวันกำฟ้าในอดีตชาวบ้านไทยพวนจะจัดข้าวปลาอาหารตลอดจนเผาข้าวหลามและข้าวจี่เพื่อนำไปถวายแด่พระสงฆ์หรือเรียกว่างานบุญข้าวจี่ที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีศิลปะพื้นบ้านของชาติพันธุ์ไทยพวนซึ่งแสดงให้เห็นถึงร่องรอยวัฒนธรรมอันดีงามริ้วรอยแห่งวัฒนธรรมการแต่งกายด้วยผ้าทอมัดหมี่ถักทอด้วยความวิจิตรปราณีตงดงามและทั้งภาษาพูดการกินอยู่นิสัยใจคอการไปมาหาสู่ของผู้คนไทยพวนแห่งนี้ที่ร่วมกันอนุรักษ์ไว้ล้วนเป็นวิถีชีวิตที่ยังมีให้เห็นกันมาอย่างยาวนานอีกด้วย
พอการศึกษาได้เปลี่ยนเพราะ